มาครับนี่ใหญ่สุดๆเลยเราลองดู1 2 3วางดันเข้าไปครับ สวัสดีครับถ้าเกิดคุณกำลังมองหาเครื่องปิดเทปกาวอัตโนมัติที่ใช้งานง่าย ใช้ได้หลายขนาดและประหยัดเวลารุ่นนี้คือคำตอบครับนี่ครับอันนี้ขนาดกล่องต่างๆกล่องเล็กกล่องใหญ่กล่องมาไปจนถึงขนาดนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาดูการทำงานของเขาว่าเขาทำงานกันยังไงวางไปเลย นะครับวางไปปุ๊บ ไปแล้วครับ04อันนี้เบอร์ 2A ได้แล้วไปครับ โอเค touch screen monitor มีการสั่งงานนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เขาเรียกว่าใช้มอเตอร์ servo นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความกว้างความสูงของลังหรือกล่องสินค้ารองรับน้ำหนักได้จนถึง30กิโลอันนี้ต่อไปเป็นไซส์ E นะครับไซส์ E ใส่เข้าไปครับ 2P ลังใหญ่ๆเลยตัว H ลัง H ลังใหญ่ๆเลยลัง H เครื่องนี้มีความสามารถคือปิดเทปกาวด้านบนและด้านล่างนะครับใหญ่กว่านี้ก็สามารถทำได้เป็นกล่องขนาด I นะครับขนาด I ยังมีความสูง 40 เซนติเมตรอันนี้ลอง H แต่ว่าเราไม่มี I เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เป็นผลงานของเครื่องกาวอัตโนมัติซึ่งไม่ต้องใช้มือหมุนปรับความแคบความกว้างไม่ต้องใช้มือหมุนเพื่อลงหรือสูงต่ำเจ้านี้เป็นเครื่องอัตโนมัติที่เราทำให้ดู เรายังมีตัวเล็กตัวใหญ่สายพานด้านข้างสายพานด้านบนกล่องเล็กกล่อง00อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งฮะน่าสนใจคือหมายว่าอยู่ในอุตสาหกรรม ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรนะครับเหมือนกับเราเอาสินค้าวางอย่างเดียวเดี๋ยวสาธิตได้เลยอย่างเงี้ยดันเข้าไป เขาจะปิดฝาให้นะครับ ปิดฝาแล้วปิดเทปให้เลยทีเดียวนะครับอันนี้กล่องมันอาจจะบางไปนิดนึง แต่ผลงานโอเคคือลูกค้าสามารถประหยัดเวลาได้นะครับเดี๋ยวเรายังไม่ได้มีแค่เครื่องปิดเทปกาวนะอันนี้ยังตัวแรนดอมนะครับที่เราเทสกันแล้วก็ยังมีเครื่องข้างหลังนั้นเป็นเครื่องอบฟิล์มหดนะครับอบฟิล์มหด shrink ฟิล์มอบฟิล์มนะครับห่อหุ้มอันนี้ตัวบรรจุ เป็นบรรจุซอง sachet อันนี้ก็เป็นบรรจุเหมือนกันนะครับมีหลายตัวมีหลายเครื่องมีหลาย product ไอ้พวกนี้ก็เป็นเครื่อง vacuum